สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีรถ Mercedes-Benz C200 Kompressor นะครับปี 2009 คันนี้เป็นตัวโฉม w204 นะครับที่สำคัญเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ มีเอกสาร service ครบทั้งหมดนะครับ สภาพผมกล้าการันตีเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Benz C200 Kompressor นะครับปี 2009 ครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าคันนี้ตัวรถเขาสวยงามมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ออกห้างป้ายแดงมาครับ ที่สำคัญนะครับมีบิลเก็บให้ครบทั้งหมดนะครับ ได้รถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ การันตีครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน 100%เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพกันนะครับ สีเขานะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับว่าคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยนะครับ นี่นะครับสีสันตัวรถเขาสวยงามเลยนะครับ 100% ให้ 99% เลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ได้สีบรอนซ์เดิมสวยๆนะครับ ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วข้างในแบบนี้นะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ปี 2009 สภาพแบบนี้นะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ว่าหายากมากๆในตลาดนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เงาๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับดาวลอยครับ ดาวลอยนี่เงาฉ่ำเลยนะครับกันชนด้านหน้านะครับ ก็สวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกเล่นให้ด้วยนะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับ แต่คันนี้ผมการันตีเลยสีเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ บอกแล้วครับว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆนะครับ ด้านหน้านี่คือหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานด้วยนะครับ ยังไม่ได้จากการนำสปาเลยนะครับ ถ่ายรีวิวกันให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาดขอบ 16 นะครับ ตัวล้อก็สวยงามอยู่นะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ได้ยางโยโกฮาม่ายางปี 22 นะครับ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับ วิ่งได้อีกยาวๆเลยครับ ด้านข้างตัวรถของเขานะครับ สีเต็มร้อยเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ถัดขึ้นมาครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แบบนี้เลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบทุกดวงครับ ขอบยางต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ขอบยางสวยงามมากๆนะครับ และที่สำคัญนะฟิล์มเพิ่งติดให้นะครับ เมื่อประมาณ 2 วันนี้เองนะครับ เจ้าของเก่าก็เพิ่งไปติดมาให้นะครับ ดูนะครับว่าเขารักรถขนาดไหนนะครับ ก่อนจะส่งมอบให้กับเจ้าของใหม่นะครับยางติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ ไฟท้ายนี่คือใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ kompressor นะครับ เงาๆแบบนี้ครับ โลโก้เบนซ์แล้วก็โลโก้ C200 นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบทั้งหมดไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถของเขานะครับกันชนด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ สักหลาดเขาก็ยังสวยงามนะครับ clean สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ให้ครบหมดเลยนะครับ โครงสร้างนะครับการันตีได้เลยครับคันนี้โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าคันนี้ยังไม่ได้จากการนำสปานะครับ เดี๋ยวจากการนำสปาให้นะครับเพราะรถนะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ มีบิลเก็บให้ดูทั้งหมดนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ซีลกาวฝาท้ายนะครับ ก็เป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ฝาท้ายสวยงามนะครับ มาพร้อมกับสักหลาดแล้วก็ไม้กั้นฉุกเฉินสวยงามเช่นกันนะครับ หลักๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถ ก็ได้เบาะสีขาวนวลแบบนี้นะครับ เบาะหนังสวยๆสะอาดสะอาดเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ อันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงาน 100%เลยนะครับ เบาะสวยๆทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะครับ เบาะเนียนสะอาดตามากนะ ภายในเขาสะอาดมากๆเลยนะครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับ มี memory ให้อีกถึง 3ตำแหน่งนะครับ ปุ่มตรงนี้อาจจะมีลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับ อยากรีวิวให้ FC ได้ชมสภาพสดๆกันก่อนเลยครับว่ารถคันนี้เขาสวยงามจริงๆนะครับ แผงข้างประตูเขาก็ยังสวยงามนะครับ รัดด้วยเปียโนแบล็คแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามมากๆนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ หรือจมน้ำมาแน่นอน 100%เลยนะครับ ตัวน็อตข้างประตูนะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ ไม่มีการรื้อถอดนะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ scuff plate นะครับ Mercedes-Benz อยู่ครบพลาสติกยังไม่ได้แกะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ และคันนี้ก็ให้พรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ เพจนะครับ WDD 204 อยู่ครบหมดตรงรุ่นนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ เพจสวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้ได้สีเดิม 100%นะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจโครเมียมนะ มี 2 ดอกอยู่ครบหมดนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขานะครับ อยู่ที่ 210,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์201,000 ปี 2009 ไม่ได้เยอะเลยนะครับ และเขา service มาทุกระยะนะครับ การันตีครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานกันแบบยาวๆ ได้สบายๆครับ หมดห่วงไม่ต้องมากังวลเรื่องนั่งซ่อมแน่นอนนะครับ เพราะว่าขนาดผมขับเอามาเมื่อวานนะครับ บอกได้เลยว่าขับขี่โคตรดีเลยนะครับ สภาพแบบนี้หายากมากๆนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงาน 100%เลยนะครับ W204 โฉมนี้นะครับ ตัวหน้าจอเขาจะอยู่ด้านในนะครับ ก็ต้องกดปุ่มก่อนแล้วก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ เป็นอายุกาลเวลาของเขานั่นเองนะครับ สามารถฟัง FM AM หรือว่าเชื่อมต่อ AUX ได้นะครับ เครื่องเสียงนี่คือแจ๋วๆเลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ช่องแอร์นะครับไม่มีฟันหักฟันหลอครับ ช่องแอร์สวยงามอยู่ครบหมดเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ มีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม ESP นะครับหรือระบบช่วยการขับขี่นั่นเองนะครับ แล้วถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับ ปุ่มอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นะครับ แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนผมกล้าการันตีเลยนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นที่ใส่เหรียญแล้วก็ที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สปริงเป็น no back ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ ดูสภาพความใหม่ของเขานะครับ ถูเกียร์เนียนๆเลยนะครับ หัวเกียร์สวยงามนะไม่มีลอกเลยครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ โหมด C กับโหมด S นะครับ แล้วถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอตรงกลางนั่นเองนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ที่วางแก้วนะครับ สามารถวางแก้วได้ 2 ใบครับ ที่เท้าแขนเรียบเนียนสวยงามนะครับ เปิดมามีที่ใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ 4 ก้านนะครับ multifunction 2 ฝั่งนะครับ โลโก้เบนซ์ตรงกลางเงาๆแบบนี้นะครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ หนังสวยงามมากๆนะครับ stitching ทุกอย่างเดินสวยหมดเลยนะครับ อันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งแต่อย่างใดเลยนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นก้าน cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลครับ แล้วถัดลงมาครับก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วถัดลงมาครับก็จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเต็ม 100%เลยนะครับ ไม่มีงอแงอย่างแน่นอนครับ เรามาดูเพดานกันนะครับ นี่ครับ เริ่มจากม่านบังแดดก่อนเลยครับ เปิดมามีไฟติดชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะครับ ยังไม่ใหม่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เพดานนี่ครับ หลังคาเนียนๆเลยนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับ ไม่มีรอยขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับ อันนี้คือหลังคาเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถจอดในร่มแบบ 100%เลยนะครับ เสา A เสา B นะครับ ดูได้เลยครับ สวยงามนะครับ เสา A เสา B เนียนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการ service ต่างๆของเขากันนะครับ นี่นะครับ เก็บไปเป็นปึ้งๆเลยนะครับ รายการ service นี่ครับ อยู่เยอะมากๆครับ อันนี้คือบิลเก่านะครับ เจ้าของเก็บไว้ทุกอย่างนะครับ ว่าได้ทำอะไรบ้างนะครับ แม้แต่เปลี่ยนยางนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ดูได้เลยครับ หายากมากๆแล้วนะครับสำหรับสภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ service หนักๆนะครับ service มาเมื่อวันที่ 26 เดือน 9 ปี 2024 นะครับ อันนี้คือเป็นจุดอ่อนของ W204 ตัวนี้เลยนะครับ ที่เขา service ไปก็จะมีพวกเฟือง camshaft นะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ ซ่อมกล่อง ECU นะครับ service ไป 56,500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับเอาไปวิ่งยาวๆได้เลยครับ สบายๆครับ ผมบอกแล้วครับว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีครับ แล้วดู book ของเขานะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เรามากางกันให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เอกสารทุกอย่างนะครับ ไม่มีเมคอย่างแน่นอนครับ เดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เขาได้เข้าศูนย์มาด้วยนะครับ นี่นะครับ เอกสารการเข้าศูนย์ของเขานะครับ มีให้ดูครบหมดเลยครับ เกือบทุกระยะเลยนะครับ เข้าศูนย์มานะครับ เอกสารทุกอย่างเก็บไว้ให้ดูแบบครบๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครได้คันนี้ไป ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังตัวรถก็สวยงามแบบนี้เลยครับ เนียนๆทุกจุดเลยนะครับ เบาะหลังไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับ ว่ายังไม่ได้จากการนำสปานะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ ดูสภาพความใหม่ของเขานะครับ นี่ครับผมกระดุมให้ด้วยทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ขาผมนะครับ เหลืออีกเยอะเลยนะครับ หัวผมก็เหลืออีกเยอะนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดูครับเนียนๆนะครับ ฟันไม่มีหักไม่มีหลอเลยนะครับ เปิดมาด้านล่างมีช่องเสียบ power outlet อีก 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนให้อีกนะครับ เปิดมานะครับมีที่ใส่ของนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วให้อีก 2 ใบนะครับ ด้านหลัง W204 ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ เบาะหนังนี่คือกระชับเลยนะครับ เบาะหลังเนียนๆแบบนี้นะครับ สภาพรถนี่เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องคันนี้กันดูเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ M271 นะครับ ฝาล่อง kompressor นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 184 แรงม้าเลยนะครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับแรงม้า M271 คันนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ว่าขับขี่ดีมากๆนะครับ clean ๆแบบนี้นะครับ สายพานยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มซึมเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เนียนๆสะอาดตาแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คเม็ดสปอตต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการทำมาเลยครับ mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ mark เดิมอยู่ครบทุกตัวนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตรงซุ้มโช้คสวยงามนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับคานหน้านะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมเช่นกันนะครับ มี mark เดิมจากโรงงานให้ทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ คันนี้นะครับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ 12-14 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วยนะครับ และได้สภาพแบบนี้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาทดลองการขับ c200 คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ นี่ครับจังหวะออกตัวคือนิ่มมากๆนะครับ อย่างกับสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ รอบเครื่องรอบเกียร์ทุกอย่างปกติทั้งหมดนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับ คันนี้เอาไปวิ่งใช้งานกันแบบยาวๆได้สบายๆครับ เมื่อกี้นะครับรอยต่อของสะพานไม่เรียบนะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงเลยนะครับ firm มากๆนะครับ ต้องลองมาลองเองนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับ ว่าได้ลองขับเมื่อไหร่นะครับ ถูกใจแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ ช่วงล่างเขาแน่นมากๆนะครับ เครื่องเกียร์ firm ครับ เหยียบคือพุ่งเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมไม่ได้อวยเยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริง ๆนะครับ นี่นะครับ ลองกระแทกให้ดูนะครับ ดูสภาพเบรกของเขานะครับ เบรกเอาอยู่แน่นอนนะครับ ผมจะเร่งแซงครับ ไปครับ 100 กว่าแล้วนะครับ นิ่งๆเนียนๆเลยนะครับ สุดยอดครับสำหรับคันนี้ครับ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูนะครับ เดินมาที่100นะครับ ข้างหน้าต้องยูเทิร์นครับ 1 2 3 เบรกครับ เปิด แป๊บเดียวครับ เอาลง 20 เลยนะผ้าเบรกก็ยังใหม่ๆนะครับ ยูเทิร์นไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ ไปกันต่อครับ โอ้ขับขี่ดีมากๆนะครับ น้อยคันนะครับ ที่จะเจอสภาพแบบนี้นะครับ เจ้าของเขาสวิตมาให้อย่างดีครับ เพราะเขารักรถมากๆนะครับ อยากส่งต่อให้กับคนที่ได้ใช้นะครับ รู้สึก happy นะครับ มีความสุขแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ ไปครับ แป๊บเดียวนะครับ 120 เลยนะครับ สุดยอดครับ และบิลคันนี้นะครับ มีให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เก็บไว้ให้ดูครบๆนะครับ รถมือเดียว service ให้ครบแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับผมขายให้ในราคาที่ถูกๆเลยนะครับ เพียง 319,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ ส่งให้ฟรีโอนฟรีเลยนะครับ ถึงหน้าบ้านครับ เอาสภาพแบบนี้ไปนะครับ การันตีได้เลยครับ พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน 100%นะครับ ภาษีนะครับหมด 2568 นะครับ เดือน 9 ครับ เอาไปยาวๆเลยนะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกเดิมทุกบานด้วยนะครับ เบนซ์ทุกบานครับ ไม่เคยถูกเปลี่ยนเลยนะครับ นี่นะครับกล้าการันตีเลยนะครับ ว่าหนึ่งในตองอูนะครับ กับสภาพแบบนี้นะครับ ได้รถมือเดียวนะครับ service ให้ครบๆแจ๋วๆเลยนะครับ ไม่มีงองแงแน่นอนนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานยาวๆได้อย่างสบายๆนะครับ สมัยป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ 3 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 319,000 แล้วเท่านั้นนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีแน่นอนครับ ราคานี้นะครับ ได้รถแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับ ไม่มีการซ่อมอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้นะผมก็ต้องขอฝากเจ้า c200 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ